ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานนครน่านพัฒนานะครับ ซึ่งระดับน้ำ ขึ้นสูงมากแล้วที่สำคัญก็คือว่า ได้น้ำได้นำพาเศษสวะเศษกิ่งไม้ แม้กระทั่งต้นไม้นะครับพัดพามาด้วยนะแล้วตอนนี้สูงจนถึงคอสะพาน ทำให้เศษกิ่งไม้ต่างๆเนี่ย บางทีเนี่ยล้นนะครับล้นแล้วขึ้นมากองอยู่บนสะพานทำให้รถที่สัญจรไปมาเนี่ยเกิดความเกิดอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดได้ประเมินสถานการณ์แล้วนะครับว่าตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงมีความอันตรายก็จะปิดนะจะปิดสะพานนครน่านพัฒนาตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับของพี่น้องคนน่าน ในกรณีที่ท่านจะสัญจร ข้ามไปเขตในเมืองนะหรือคนในเมืองจะข้ามไปเขตภูเพียงขอให้เลี่ยงไปใช้สะพานพัฒนาภาคเหนือแทนนะครับ
ครับ
น้ำมันในโรงพยาบาล จมอยู่
เก้าเมตรฮะเก้าเก้าเมตรห้าสิบถึงสิบเมตรอ่ะ
ที่ตอนนี้นะ
บอก ในตอนนี้แปดเมตรห้าสิบไหมเก้าเมตรแล้ว
น้ำน้ำมันขายตรงไหนเดียวเนาะ เนาะ
เทศบาลเมืองน่านครับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆซึ่งณขณะนี้น้ำได้เอ่อเข้าท่วมในหลายชุมชนของเทศบาลเมืองน่านแล้วนะครับขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมน้ำจะสูงในระดับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรืออาจจะสูงมากกว่าปี หกเจ็ด นะครับซึ่งณตอนนี้น้ำล้นตลิ่งหลายชุมชนของเทศบาลเมืองน่านของเราแล้วขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้อยู่ห่างจากตลิ่งตลิ่งหลายจุดมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับขอให้
ตลาดที่ไหนที่
อยากกินข้าวตั้งเที่ยงแล้วนะไม่ได้กินข้าวตั้งเดียวนะ สร้าง ม้วนม้วน เก้าเมตรเก้าเก้าเมตรห้าสิบถึงสิบเมตรอ่ะ
นี่ตอนนี้นะ
บอ ในตอนนี้แปดเมตรห้าสิบไหมเก้าเมตรละ
ครับประกาศฉุกเฉินจากเทศบาลเมืองน่านครับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆซึ่งณขณะนี้น้ำได้เอ่อเข้าท่วมในหลายชุมชนของเทศบาลเมืองน่านแล้วนะครับขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมน้ำจะสูงในระดับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรืออาจจะสูงมากกว่าปี หกเจ็ด นะครับซึ่งณตอนนี้น้ำล้นตลิ่งหลายชุมชนของเทศบาลเมืองน่านของเราแล้วขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้อยู่ห่างจากตลิ่ง ตลิ่งหลายจุดมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับขอให้เตรียมอาหาร